นี่ครับผม ผ่าลูกที่ซื้อมานะครับ ลูกที่สองรอยเจาะไว้ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เพราะลูกแรกก็เล่นเอาซะอ่อนเลย เดี๋ยวมาดูเนื้อกันนะครับ หายากนะครับ ลูกไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ย หายากมาก กำลังจะกินข้าวนะครับ เมื่อกี้ พอดีเดินไปในครัวได้กลิ่นก็เลยลองเอามาผ่าดู เหมือนจะ เละนะครับลูกนี้ โอ้โหเละเลยครับ นี่ อันนี้ก็ เจาะดูวันแรกเหมือนเนื้อแข็งมากนะครับ มาวันนี้เละเลย เดี๋ยวกรีดกรีดตรงนี้เลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเหมือนมันจะ ค่อนข้างจะเละละ นี่ เนื้อนิ่มเลยนะครับนะ ตรงนี้น่าจะมีสองภูนะครับ นี่ น่าจะเหลือตรงนี้อีกภูหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู อันนี้น่าจะเป็นภูเล็ก นี่ครับ อันนี้น่าจะได้อีกภูหนึ่งนะครับ ภูเล็กเหมือนกันครับ นี่ อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ นี่นะครับ ไม่หวานครับ เหมือน นี่ครับ มันเป็นเหมือนทุเรียนอ่อนครับ มันก็เลยไม่ค่อยจะหวานเท่าไหร่ โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ